ทุเรียนวันนั้นซื้อมาจาก ตลาดไทย แล้วก็เราก็เห็นมันเป็นปลาก็เลยไปแช่ช่องแข็งมันก็เลยเป็นน้ำแข็งแบบนี้เลย เอาไปแช่ช่องแข็งไง ตู้เย็นแม่เป็นฟรีซทั้งใบ พักกินเหลือ เอามาจะมาฝากช่างแต่งหน้า แล้วให้มันขึ้นไปเอามันหาไม่เจอ เขาบอกจะถามตะกล้องให้บอกไม่ต้อง อร่อยมากคุณจุ่ม เนี่ยมันเป็นน้ำแข็งแบบนี้เนี่ย เป็นน้ำแข็งคุณผู้ชม ซื้อเจ๊จ๋าระยองวันนั้นเจ๊จ๋าไม่อยู่ เป็นลูกจ้างเขาฉันก็จำไม่ได้มันเป็น เป็นพวกเขมรเนาะ เป็นพวกพม่า อืม เราแบ่งของให้ช่างแต่งหน้าให้หมูฝอยเข้าไปถุงนึง หมูฝอยตรงนั้นก็ต้องมีละห้าร้อยอ่ะ แล้วก็อลัวอันหนึ่งโคน โคนอันหนึ่ง แล้วก็ช็อกโกแลตเหรียญห้าบาทหนึ่งกล่องแล้วก็ทองคำหนึ่งกล่อง เพราะรวมแล้วหกร้อยกว่าบาทให้ช่างแต่งหน้าไป แต่ให้ทุเรียนเขาเขาหาไม่เจอ อืม ถ้าเป็นน้ำแข็งมันก็กินอร่อยนะคุณผู้ชมเนี่ย มันเหมือนกินไอติมเลยเนี่ย มันกินไอติมอุ้ย แต่มันต้องเป็นแบบ แบบ เละๆหน่อยนะ อันนี้มันอร่อย มันหวานแหลม แต่กล้องเขาชอบ แม่ค้าเขาให้ปูหล่นมา ปูหล่นอะ เอาจากตู้เย็นแล้วเดี๋ยวค่อยไปอุ่นตอน กินตอนค่ำ ตอนนี้ยังไม่หิวเพราะว่ากินเฉาก๊วยไง กินเฉาก๊วยกินรากบัวไป เฉาก๊วยมันอร่อยมันกรอบดี มันกรอบดีเนี่ยดูเด็ดแบบ กระดาษห่อจนแบบ มันเละไง เละ อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยพอกินได้เนี่ย กระดุม แต่ว่า มันอร่อยแต่ว่าเนื้อไม่ค่อยมีเม็ดเยอะ ตลาดไทยไง โลละร้อยหกสิบไง ก็ไปถึงแล้วว่าขับรถไปตั้งไกลก็เลยซื้อให้ตะก้องกิน มันก็รับใช้เรามาตั้ง เจ็ดปีแล้วก็เลยเมตตามัน รับใช้เรามาตั้ง เนี่ยรับใช้เรามา What do you want? Huh? What What do you want? T H C oil C R F C R F T H C oil. I have T H C oil T H C oil for dog under the tongue. Huh? I have Uh, eight button two thousand. Eight button two thousand baht. Sit down, sit down.
Yeah.
You want T H C oil or C B D oil? I have only two kind. R C B D. C B D, ten button one thousand. Ten button one thousand baht.
Uh-huh. Okay. Okay,
Pay money first. I take for you. You pay money one thousand, I give you ten button C B D oil. Yeah.
Is uh,
For dog under the tongue and dog.
uh-huh. Okay.
One thousand baht. I take for you. You sit down.
Oh, is it possible just this?
นะ For dog เนี่ย
Uh, yeah, it's ten, ten, ten pieces.
One thousand baht. But you buy one, I not sell. I sell ten piece.
Uh, you you uh, less just two is not
No, no.
no problem at the
No problem, but it's a rigor.
in in uh, go to Switzerland,
Huh?
the border.
Need no problem. I give you certificate from doctor. You are put put one button one time. You stay in Thailand how many days?
Uh-huh.
Stay in Thailand how many days?
Yeah. Is it possible to have just five pieces?
No. I sell ten ten thousand ten button. One piece no two piece not sell.
Yeah, but uh,
You eat one time one button. One day three button.
if I get problem at the border
In Thailand no problem.
in Thailand, not Europe.
No problem.
Europe.
Europe, your country, I don't know. I don't know your law. I only know my Thailand. The the law on in my Thailand.
Uh-huh.
นี่ไง This I give you certificate for show.
Ah, okay.
You are cannot sleep เนี่ย I like เนี่ย cannot sleep. Today อ่ะวันที่สิบเอ็ด
Mm-hmm.
เนี่ย You can take this one show you are sick เนี่ย I like you cannot sleep
Yeah.
เนี่ย and I give you this one and you sign your name here and sign here. Okay.
Uh-huh.
And I give you this
Yeah.
เนี่ย sign your name อ่า and write your name here, right?
No.
อ่าเนี่ยแล้วเป็นเป็นเอ่อ who check you show you say you cannot sleep in medicine.
Yeah. Yeah.
Okay.
You have a plastic bag?
ฮะ
A bag?
Yeah.
You eat one time one button.
Okay.
Okay. Thank you. เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแม่ไปล้างมือแป๊บหนึ่งคุณผู้ชม <laughs> เลยเปิดประตูแล้วก็เลยวิ่งไปเอาขยะเอาไปทิ้งเลยเพราะว่า จะได้ไม่เหม็นนะอยู่ในบ้านเพราะอากาศมันร้อนเนาะ แล้วมันก็จะมี แมลงวันเยอะด้วย แล้วมันทำให้เรารำคาญ แมลงวันมาตอมมาตอมมาตอมเรารำคาญไง อันนี้เช็ดอันนี้เพื่ออะไรหรือเปล่า มาใส่ตู้เย็นเพราะว่า <laughs> มันเป็นน้ำแข็งอยู่ไงคุณผู้ชม ใส่ไว้ในกล่อง แล้วเดี๋ยวเราค่อยค่อยให้มันหายเป็นน้ำแข็งแล้วเราค่อยกิน ปิดฝาให้เรียบร้อยมันจะได้ไม่มีเชื้อโรค อยากกินด้วยเลยคุณแม่กินอะไรอ่ะ อยากกินอะไรจ๊ะ <laughs> ฉันรีบเอาเฉาก๊วยใส่ถุงลงไปแช่เย็นเพราะว่าตั้งอยู่ตรงเนี้ยกลัวแมลงวันมันมาตอมแล้วมันตกลงไป มันก็จะมีเชื้อโรคเนาะ ก็เลยรีบ เอาใส่ถุงแล้วก็แช่น้ำแข็ง ใส่ถุงแล้วแช่น้ำแข็งปรากฏว่าไอ้ผู้ชายเนี่ยนะไม่เหี้ย มันไปมีเมียน้อยไง แล้วเมียหลวงมาเจอเมียหลวงก็ตบเมียน้อย ไอ้ผู้ชายก็มาตบเมียหลวงโอ้เหี้ยมาก ผู้ชายนี่มันเหี้ยสุดๆเลยอ่ะ เหี้ยสุดๆเลยอ่ะ แล้วคุณผู้ชมล่ะมีความคิดเห็นอย่างไร เป็นสัน บอกเมื่อวานไปร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาร้านคุณหลุยด้วยคุณแม่เจอคุณหลุยขอถ่ายรูปด้วย คุณหลุยเขาขายถูก เขามีคุณธรรม แต่ที่อีร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อนั่นน่ะที่แม่ไปไปถ่ายนั่นน่ะนั่นน่ะเหี้ย ขายแพง เอาเปรียบผู้บริโภคแล้วไม่อร่อยด้วย น้ำก๋วยเตี๋ยวแบบเค็มไม่มีกลิ่นหอมเครื่องเทศยาจีนเลยแล้วขายแพงมากสองร้อยห้าสิบมีอย่างละชิ้น แต่ว่าแม่ขี้เกียจไปทะเลาะกับเขาเนาะ ขี้เกียจไปทะเลาะกับเขาไงก็เลยแบบเออช่างช่างหัวมันเถอะ แหละห้าร้อยสี่สิบ เร็วมากร้านเฮียนั่นน่ะ อันนี้เราแจ้งกระทรวงพาณิชย์ไปจับมันได้เลยนะขายของแพง เฮี้ยจริงๆเลวจริงๆ